To you.
เป็นวิดีโอหรือยังเนี่ย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยวนะครับ ได้ซูมมาใกล้ๆหน้าหลานดิ
Happy birthday to you.
เอา หน้าหลานกับเค้กไหนใกล้ๆกัน
Happy birthday, happy birthday,
มันสวยออก ถ่ายเป็นไหมเนี่ย
happy birthday to you.
อ่ะร้องอีกเร็วตบมือด้วย
Happy birthday to you.
อ่ะร้องอีกลูกร้องอีก Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you
Happy birthday to you.
อ่ะเยอะๆเลยลูกเยอะๆเลยสวย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
จะได้เจริญรุ่งเรือง อ่ะอีกลูกร้องอีกลูกนี
เอา A B C มาอยู่ฮันนี่
่ แสงสว่างรุ่งเรืองตีน้อยจะได้เจริญรุ่งเรืองลูก ไหนใช่เอ๊ะทำไม
ได้ไหมยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
เออเยอะ ยืนอ่ะ ทำไมมันมีแต่แดนอ่ะ
เป่าเลยนะ
Happy birthday
เป่าเลยนะ เป่าเลยนะ เป่าเลยนะ
ก็ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันตีน้อยอะไรมามีขอให้ตีน้อยมีความสุขมากๆนะครับ
อืม
ตีน้อยก็ เฮ้ยเฮ้ย เขินเขิน ยิ้มหน่อย
เป่าเลย
ยิ้มก่อนมองกล้องด้วย เอ๊กี่ขวบแล้วครับ
เจ็ด
เจ็ดขวบครับพูดดังๆครับ
เจ็ดอ้วน
เย้วันนี้หมอมีขอให้พี่ที
เจ็ดอ้วน
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
นะ
มีความสุขมากๆนะครับ To you.
โอ้โห
ไปหมดแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยละลายหมดแล้ว
ให้รีบห้องเดี๋ยวมันละลาย
อ้าว
ไหนเค้กดูใครแน่เค้กใคร
หมด
เอาหันหน้าไปใกล้เดี๋ยวหน้าไปใกล้หน้า
สวยไหมนะ
อันนี้ speed
ไปใกล้หน้ามาใกล้ๆเค้กหน่อยหน้ามาใกล้เค้กหน่อย อ่ะ
อันนี้ speed
อ่ะดูดู
ลองไป speed
เอาเอาถ่ายก่อนถ่ายแต่รูปอย่างเดียวถ่ายภาพนิ่ง เอามืออย่างนี้เอามืออย่างนี้
อันนี้ อันนี้วิดีโอ อันนี้วิดีโอ
มองไม่เห็นเข้ามาใกล้ๆลูก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
พิน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday to you
โอ้โห
อ่า เก่งมากโอเค